ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนาคนะคะ วันนี้นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ ก็เอา อ่าชุดสรุปทุกสูตรนะคะ แล้วก็ ชุดสรุปเด่นจับคู่สิบหน่วยบนนะคะ อันนี้คือเป็นชุดบนนะคะ คือมาให้ได้ชมนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ อ่าหน้าขอลงชุด อ่าวัดใจแยกนะคะเนาะใช่ อันนี้คือนาคจะลงชุดนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จชุดนี้นาคจะลงชุดวัดใจนะคะเนาะ คือแยกนะคะ ถ้าเอามารวมกันคือมันจะใช้เวลานานแล้วก็มันจะกินเวลานานนะคะเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมคือจะเบื่อนะคะ นาคพยายามตัดคลิปที่ประมาณสิบกว่านาทีสิบกว่านาทีประมาณแค่นี้นะคะเนาะเผื่อนะคะ ก็แบบง่ายๆรวบรัดตัดตอนคือไม่ต้องยืดเยื้อนะคะ <laughs> ถ้าตัวเลขมันจะเข้ามันก็คือเข้านะคะ ถ้ามันไม่เข้ามันก็คือไม่เข้านะคะ ทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะ เพื่อนๆพี่ ชุดนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะเนาะถ้านาคทำสี่สี่ชุดนะคะ อ่าแล้วก็อันนี้นะคะก็ประมาณนี้แต่ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวนาคจะเอาดับมาตัดให้เลยนะคะเนาะ คือทำเป็นเซตเดียวกันเลย แล้วก็ นาคจะเอาดับชุดนี้นะคะ นาคจะเอาดับชุดนี้ดับให้ ดับชุดนี้นะคะ นาคบอกไว้ก่อนนะคะ ดับชุดนี้ยังไม่หลุดนะคะ ช่วงกลางปี เพราะฉะนั้นแล้วคือช่วงกลางปีนี้คือต้องระวังนะคะ เพราะว่า มันเลยหลุดมาแล้ว หมายถึงว่าในหนึ่งปีมันจะหลุดอยู่สามครั้งนะคะ ก็จะมีต้นปีกลางปีปลายปีนะคะ ต้นปีกลางปีปลายปีนะคะ มันก็จะหลุดอยู่สามครั้งนะคะเนาะ แล้วก็อ่า อันนี้มันก็เลยมาตั้งแต่อะไรมิถุนามิถุนากรกฎาเนี่ยค่ะ ก็เลยมาแล้วนะก็เลยมาประมาณสองงวด ประมาณสองงวดนะคะเนาะ แต่ของล่างของล่างนี่คือหลุดไปแล้วนะคะ ก็คือหนึ่งหนึ่งมิถุนาหลุดไปแล้ว แต่ของบนเนี่ยคือยังไม่หลุดเนี่ยคือมันต้องระวัง เพราะว่าชุดเนี้ยคือหนึ่งปีหลุดสามรอบอ่ะ แต่หน้าก็จะเอาชุดนี้ดับในนี้นะคะเนาะใช่เราก็ คือดับดับไปตามสูตรเลยนะคะ แต่ถ้าเลข ตัวไหนนะคะ มันตรงกับ เด่นของเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะคะ คือไม่ดับออกก็ได้นะคะเนาะแต่อันนี้คือหน้าขอทำตามสูตรนะคะเนาะ อ่าสี่สูตรนะคะสี่สูตรก็ประมาณนี้เพื่อนเพื่อนพี่ๆดูนะ แต่ชุดนี้น่าจะดับให้เลย เพื่อจะได้ดูแบบง่าย ๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กระกระชับแล้วก็คือใช้เวลา ไม่นาน เด่นงวดนี้นะคะนาคขอเด่นไปที่สองกับสี่รองหกกับเก้าแต่นาคบอกไว้ก่อนนะคะชุดนี้นาคไม่รู้นะคะว่ามันจะขึ้นเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบหรือหลักร้อยเพราะว่าชุดนี้ที่นาคเอามาขึ้นเป็นเด่นเป็นรองเนี่ยนาคไม่ได้เน้นนะคะไม่ได้เน้นว่าเป็นหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยถ้างวดไหนที่นาคเน้นได้นาคก็จะเน้นให้นะคะคือหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อย แต่ชุดนี้ที่นาคเอามาขึ้นเป็นเด่นเป็นรองนี่นาคไม่ได้เน้นนะคะว่าจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยแต่นาคก็คั่วตามสูตรนะคะเนาะเพื่อนๆพี่อ่า ศูนย์สองมีไม่เอ่ยอ่าศูนย์สอง สองศูนย์มีนะคะศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะหนึ่งหนึ่งมีไหมไม่มีหนึ่งแปดอ่าไม่มีสองศูนย์ศูนย์สองไปแล้วสองเจ็ดนะคะ สามหกอ่า สามเก้า สี่ห้า สี่แปด ห้าสี่ ไปแล้วห้าเจ็ด ไม่มีหกสามตัดไปแล้วสองเจ็ด หกหกอ่าหกหก นี่ค่ะ เจ็ดห้า แปดหนึ่ง แปดสี่ไปแล้ว เก้าศูนย์ไปแล้วเก้าสามเนี่ยค่ะ ในหนึ่งชุดนะคะเพื่อนๆพี่ๆดูนะในหนึ่งชุด ในหนึ่งชุดนะคะ อ่าในหนึ่งชุด ในหนึ่งชุดมันจะมีเลขดับอยู่สองชุดนะคะอันนี้หลักเลขสองน่าจะดับให้แค่สองชุด หลักสี่ก็จะดับออกสองชุดหลักหกก็จะดับออกสองชุดหลักเก้าก็จะดับออกสองชุดเพราะฉะนั้นก็คือในนี้ในแต่ละหลักมันจะเหลือเลขอยู่แปดชุดนะคะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆพี่ว่าในนี้มันเหลือเยอะเดี๋ยวก็ไปดูที่ชุดวัดใจแล้วก็ มีดับเดี่ยวนะคะก็เอาดับเดี่ยวมาดับเลยแต่ดับเดี่ยวหน้าขอไปลงที่ชุดวัดใจทั้งหมดเลยนะคะดับเดี่ยวงวดนี้นาก็คิดว่าน่าจะเอาลงนะคะเนาะ ก็ทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะถ้าสูตรมันเข้าหรือมันเดินดีมันก็คือโอเคนะคะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องว่ากันไปตามสูตรนะคะเพราะว่านาคทำตามสูตร เด่นนะคะนี้เด่นไปที่สองกับสี่รองหกกับเก้านะคะแต่ชุดสองชุดนี้นาคไม่รู้นะคะว่าจะอยู่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนาคไม่ได้เน้นให้นะคะ สองชุดนี้นะคะก็สามารถที่จะคั่วได้นะคะคั่วเป็นคู่โต๊ดได้เลย แล้วก็ อ่า อันนี้นะคะคือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเลขจับขั้วเป็นเลขจับนะคะจับสามตัวได้ แต่เพื่อนๆในพี่นะคะที่มี ที่มีชุดสามตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามนะคะ ที่เช่าบูชาของนาคไปก็ เอาเด่นตรงนี้นะคะ แต่นาคคิดว่ามันน่าจะอยู่นะคะ เพราะว่ามันเพิ่งเดินมากี่กี่งวดแล้วเดี๋ยวนาคนาคขอดูแป๊บนึง อ่าเดินมาเจ็ดงวดนะคะนาคคิดว่าน่าจะอยู่นะ เดินมาเจ็ดงวดนะคะ เดินมาเจ็ดงวด อันนี้ก็น่าจะประเดินประมาณเท่ากันแหละ หกงวด อันนี้เดินมาเจ็ดงวด อันนี้เดินมาหกงวด เนี่ยค่ะ น่าคิดว่าน่าจะอยู่ยังน่าจะยังไม่หลุดไปไหนนะคะเนาะ เพราะว่าทุกอย่างคือตามสูตรนะคะ แต่ถ้าจะให้เหลือน้อยหรือหลักสิบหน่วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็ไปดูที่ชุดวัดใจเนาะ แต่อันนี้นาก็ทำในภาพประมาณนี้ให้นะคะเนาะ อ่ะอันนี้ลืมลง อันนี้หกกับเก้า อันนี้สองกับสี่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ เสร็จประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เด่นนะคะ เด่นไปที่สองกับสี่รองหกกับแปดนะคะ ตามนี้เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่มีชุดสามตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามนะคะ ที่เช่าบูชาของนาคไป ก็เอาชุดนั้น ได้เลยนะคะ ก็คือชุดอ่าสามตัวโต๊ดเนาะเราก็เอาเลขหลัก ดูตามเลขหลักได้เลยนะคะเพื่อนๆพี่น่าคิดว่ามันน่าจะยังไม่หลุดนะ เพราะว่าอันนี้คือมันเดินมาเจ็ด เจ็ด เจ็ดงวดอันนี้เดินมาหกงวดก็น่าจะโอเค ก็น่าจะอยู่อยู่นะ เพราะว่ามันมีเลขชนอยู่มันมีเลขชนอยู่ตัวหนึ่งอยู่นะคะเนาะถ้ายังไงนะคะก็ อ่า เดี๋ยวนะคะนาคดูชุดวัดใจ อืม ดับเดียวนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนพี่ดูชุดนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ชุดวัดใจ คือชุดวัดใจเนี่ยมันจะเป็นชุดหลักสิบหน่วยเท่านั้น เพื่อนๆพี่จะเป็นชุดหลักสิบหน่วยเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็คือ ทุกอย่างก็คือจะรวมอยู่ที่ชุดวัดใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวนาคลงชุดวัดใจเนาะเดี๋ยวนาคจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะเนาะ อืม นาคว่ามันมันก็มีโอกาสนะคะ เพราะว่าคือจริงๆสูตรพวกนี้นาคไม่ค่อยได้ลงนะคะ ไม่ค่อยได้ลงวิธีการทำวิธีคำนวณวิธีอะไรคือ คือนาควางตามล็อกนะคะเนาะหวยออกเสร็จนาคก็เอาตัวเลขมาวางดู ใช่ ถ้าล็อกไหนที่ว่ามันยังไม่เคยออกนาคคิดว่ามันก็น่าจะโอเค เนี่ยค่ะสองกับสี่สองกับสี่มาหนึ่งตัวนะคะ อันนี้หกกับเก้าก็คือมาหนึ่งตัว เลขสองตัวนี้จริงๆแล้วคู่กันไม่ได้ หมายถึงว่ามันจะมาคู่กันไม่ได้ ไม่น่าจะได้นะก็เดี๋ยวดูนะคะแป๊บนึง งวดที่แล้วห้ากับหก ก็มาห้า อะไรเนี่ยหกกับสี่ หกกับเก้า ใช่มันมันจะคู่กันไม่ได้นะคะ เลขเลขชุดนี้ก็คู่กันไม่ได้ถ้าสองมาสี่ก็ตายแต่ถ้าสี่มาสองตายทันที มันจะบ่งบอกแต่ในเนี้ยนาคนาคดูไปแล้วมันมีเลขตายอยู่ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าหกมาเก้าก็จะตายทันทีแต่ถ้าเก้ามาหกก็จะตายทันทีเนี่ยสูตรของนาคมันมันมันบีบแล้วมันบ่งบอกอย่างนี้นะคะเนาะ แต่ก็ถ้ามีเวลาว่างนะคะน่าจะอธิบายให้ฟังเยอะๆทำเป็นคลิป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 ไปนะคะเนาะก็คือแยก เพราะว่าถ้ามาลงรวมกันเยอะๆเนี่ยคือมันใช้เวลานานนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คือมันนานมากก็ไม่ดี คลิปแต่ละคลิปหน้าก็จะพูดอยู่ประมาณแค่สิบกว่านาทีสิบกว่านาทีแค่นั้นหน้าก็ตัดออกตัดออกไปเลยนะคะเนาะเพราะว่าหน้าคิดว่ายืดเยื้อมากก็ไม่ดี เอาแบบว่าสรุปแบบโป๊ะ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 ไปเลยแค่นี้อันนี้น่าทำได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆก็ดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ชุดวัดใจวันนี้น่าจะลงชุดวัดใจบน ชุดวัดใจล่างลงไปแล้วเพื่อนๆพี่ๆก็ไปดูนะคะเนาะถ้าชอบก็คือจัดไปตามนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวไปรอดูเลขดับที่น่าจะเอามาดับให้อีกทีนึงแล้วก็ตัวเลขที่น่าชอบนะคะ ตัวเลขที่น่าชอบหรือฝากฝากตัวเลขที่ชอบนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวดูที่ชุดวัดใจพูดคุยก่อนหวยออกนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะอันนี้ของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมปีหกสี่นะคะเป็นชุดบนนะคะเนาะชุดนี้ไม่เน้นนะคะว่าจะเป็นอยู่หลักไหนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยไม่ได้เน้นนะคะคือมันเป็นชุดแบบเลขขั้วนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ